นั่นแหละครับ บ้านเป็นยังไงบ้างครับเฮ็ดงานอยู่ครับก็ ได้จัง แบบนี้ แล้วเป็นแฟนของความบาดชมเด้อครับ ฝากน้องเด้อ อ่าเด้อ อยากกดไลค์กดแชร์แสดงหนึ่งเลยเด้อ อ๋อสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนนะ ขอคุยด้วยหน่อยขอคุยหน่อยกล้อง
ไปไหนอ่ะ
อ๋อวันนี้โหไม่ได้เจอนานนะเพื่อน
ไปไหนไปไหน
อ๋อเราจะไปเที่ยวซื้อของ
เหรอ
อย่างเงี้ย เห็นหน้าหน่อย
เห็นหน้าเลยอืมมันกดยังไงวะ
โอ้เกือบสองปีอ่ะตั้งแต่โควิดมา
โอ้
เอ้าทำไมเปลี่ยนไปเนี่ยผมมันยาวเลยจริงมันต้องผมสั้นเลยเหรอ
อ่ะฮะ
มีเราบอกว่าเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
ใครวะเนี่ย
มีคนมาจีบ
แป๊บแป๊บ
ฮะ อ้าว โอ้โห เสียดาย ไปแล้ว ไม่ใช่ที่ผมผิด ไอ้คนจุ๋มก็มาส่งเด้อ ลองดู ตอนนี้อยู่ มืด นี่มาจากบ้านท่าเชือก บ้านโนนสวรรค์ อำเภอมหาสารคาม อยู่ที่อำเภอยางศรี สุรา ที่เคยเอาไปมาประจำ นี่คือเพื่อนมาครับว่าคุยแซวแป๊บเดียวก็หายไปเลย เออเป็นอย่างนั้น อ๋อมีของก่อนเล่นนะซื้อของจะเล่น ซื้อซื้อของใช้
เออซื้อกางเกงเอาป่ะเนี่ย เอาอ่ะ
เอาแต่ซื้อก่อนพวกนี้ไอ้ต้องใช้คือ โลออน สบู่ก็ อันเนี้ยเหรอ ตังในเก่าน้อยครับมีแต่เหรียญ
เออเล่นก่อน
ก่อนเลย ต้องน้อย ไปบ้างเข้ามาชมกันหน่อยเร็ว จ่ายไม่ค่อยเป็นเลยครับไฟไปเพื่อน มาอยู่ที่ยางศรีสุราษฎร์นะครับ ร้านค้าที่เคยไปซื้อนะครับ เอาไปร้านสะดวกซื้อ ฮะ อืม โทษที ลืมตัวไปหน่อย ลืมตัวไปหน่อยเด้อต้องใส่หน้ากาก โอ้ย น่าอยู่อีกครับ ก็อย่างสตรงสตังค์หรือเปล่าสตรงสตังค์ครับ โอ้ยออกไปครับ
ถูกเวลาเยอะปล่อยบักหมาใหญ่บัก กินโลดกินโลดกินเข่าไปแล้ว
นี่
กินหลายบ่ได้เดี๋ยวขี้
ก็
เดี๋ยวขี้
ยาสีฟัน
เดี๋ยวปวดขี้ กินหลายบ่ได้เดี๋ยวปวดขี้
ประมาณที่ถือแต่ก็สิบห่อก็ ยี่สิบเจ็ดบาท ต้องเอา ครับเอาออก
โอ้ยมากินดอกกินหลายมากก็ขี้ แล้วก็กินหลายมากก็สิหลับ คือป่องอะไรอะไร ก็เสียดายดอก กินมาสองวันนอก
ครับขอบคุณครับเออมาขอคอมเมนต์ขอลงคอมเมนต์นะครับ ครับ
ก็บอกแล้วแอบไม่ พูดก็บอกว่าเราไม่เขาไม่รู้ไม่พอหรอกทราบมาไหนได้ว่าไม่รู้ไม่พอ ไม่เอาไม่พูด
เออ ของนี่ บอครับ พอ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 
ส่ง
เรื่องอะไร
ใช่ปะ
เอา นี่ครับตำรวจต่อไปนะครับ
ฮะ
ต่อไป
จ่ายเลยไหมคะจ่ายเลย
ร่วมร่วมมือ เราร่วมกันครับเดี๋ยวแยกกินเลย
เดี๋ยวบินมันแยกออกมาอยู่แล้วค่ะ เป็นแยก เดี๋ยว
แล้วด้านหลังทำอะไรคะ ของอะไรคะ ลูกตั้งสีขาวไป เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเนี่ย ตั้งสีขาว แล้วเดี๋ยวมันเจอ
สีไข่สีงาค่ะ ใครรู้รหัสเครื่องนี้คะ
เดี๋ยวจะกินโผล่ที่แบบ เดี๋ยวไปหาข้อกินของน้ำเอฟซีเลย
จับต้องหาเลย
จำเลยเพื่อน เจ้าว่าที่บริการเปิดเปิดไม่ได้กิน
คุณหนึ่งพันสอง ลดเหลืออยู่แปดร้อย
โอ้ใส่ชุดสร้างหลังแล้ว
แต่รุ่นล่าสุดนี่ลดเหลืออยู่สามร้อยไม่ได้นะคะ
มาแล้ว เครื่องนี้รหัส เอา ขอค่าบริการสิบห้าบาทนะคะราคา ห้าร้อย
ก็ขอมีบาทไปชั่งน้ำหนัก
อันนี้ได้ เรียนใส่ทานเพิ่มได้นะคะ อาหารแอปเปิลได้นะคะ
แต่เครื่องฟันหนูไม่หลุด หนักรถหลุด
เดี๋ยวเขาทำมันเป็นแปดสิบเก้าบาท
นะคะทดสอบราคาด้วยนะคะ
อันนี้ได้ค่ะ
เราจะ
ชั่งน้ำหนัก ตั้งแต่เจ็ดสิบสี่จุดสาม เจ็ดสิบสี่จุดสาม ที่นี่ของสุด น้ำหนักเจ็ดสิบสี่จุดสามนะครับ จะไปซื้อของว่าจะไปจ่ายอะไรก่อนนะ ฮะ ไป ไปหาเพื่อน ซื้อของก่อนด้วยป่ะ อืม นะครับ ขออนุญาตก่อนด้วย โทษสามสิบหกจุดสี่ บริษัท
โอเค ยีน
เอายีน
ยีนดูยังไง
ยีน
โอ้อันนี้ชอบเก่งพละ อันนี้เสื้อผ่านไป
หรือเอากางเกงธรรมดาก็พอ
ไปค่ะยางตรงไปเลย
เราไม่ไปแล้ว
ยีนยีน เอายีนนี่หรือยีนแบบไหน ใส่เอวเท่าไหร่ค่ะ
นี่เอเท่าไหร่เอวเท่าไหร่
มันแบบไม่ไม่มันไม่โดนไม่ได้
จำได้ปะ
บ่หูบ่จำจำบ่ได้ครับ
ห้า
ใส่เองปะ
ครับผม อ๋อคือเกง
เอาแบบ
เกงขาสั้นใช่ว่าเกงเล่นล่ะ
ไม่รู้ว่าเอาแบบไหนอ่ะ
ซื้อเกงยีของเกงขาสั้นด้วย
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับเอ้ยผู้ชายครับ
เอาขาตันเอาขาตันนะเอาไอ้วัดเอวก็
ล้อเล่นครับ
ขาสั้นผู้ชาย
ครับจะเป็นเกงยีนนะ นี่ป่ะ
ครับ
เอากระเป๋าออกนะคะ ใส่แค่ไหนเอว ได้ไหมแค่นี้ ได้ไหมใส่กางเกงถึงไหน
อืม
อืมซึ่ง
ลงอีก ลงอีกมา
แค่นี้นะ
ครับ
เอารวมไหม
ผมไม่
ตอนนี้ได้ปะค่ะรวมไปได้
อะไรครับ อะไร
ประมาณสามเจ็ด
โอ้สามหกเพราะ
สามหกเนาะ สามสิบหก เอาแบบขาสั้นขนาดไหนสามส่วน
อืม
ยีนขาสั้น
เอาทหารอะไรบ้างดี
ทหารไหม
อ๋อ
มันเป็นของเนี่ย
เอาครับ
เอาแบบไหนทหารหรือไม่ทหาร
เอาทหารตัวนึงเอานั่นตัวนึง
ทหารทหารตัวหนึ่งตัวนั้นตัวหนึ่งครับ
ทำเลยทำเลยไปก่อน มีเวลาสามหก
ที่เสียในแท้เงี้ยวะ
พอลองวัดให้แม่กันนะ เอาให้แม่
เขาพันข้อเอาเสือเอากิ่งพันข้อเขามันบอก
ฟันข้อก็ได้ถ้าอยาก นั่นก็วัดน้ำก็ได้ค่ะทั้งวัดคอเลยค่ะ ทั้งวัดทั้งคอก็ได้ มันมีแค่สามตัวดิเบอร์สามหก ถ้าเอาลายทหารเอวสามสิบหก อันนี้มาดูได้ไหมสามหกวัดไป
นี่นี่มาดูนี่ครับนะครับครับผม
สามหกครับอ๋อ
มันมันจะมีสามตัวนี่แหละ
อ๋อ
ไอ้เกงยีน
คือสัตว์สัตว์ เอ่อเอาหม่อง
เอาไหนครับ
หม่องนี้ครับ
อันนี้สามหกลายนี้ สามสิบหกสีนี้เอาสีไหนสีลายแมงมุมสามหกมันจะมีลายประมาณสีนี่แหละเอาตัวไหน
เป็นดำหนึ่งเลยลายแมงมุมเนี่ย
เอ่อ ว่าย่านมึงออกว่าก่อนย่าน
ฮะ
ว่าก่อนย่านจนยามมึงบ่บักว่าย่าน อ่า เอานี่ดีกว่า เอานี่ครับ อันล่างสุดครับ
ลองสวมเบิ่งได้บ่ กางเกงฟิตอยู่
อ๋อ
ต้องต้อง ถอดรองเท้าสวมมึง
หรือสิวัดคอ หรือสิวัดคอเอา
อ๋อ
หรือเอาจั่งใด
สวมมึงสวมมาแหละแน่นอน
สวมครับสวมครับ
ถอดรองเท้าออก
เอาลายใดอันนี้
เอาไล่นี่ครับ
ลองเลยค่ะสองตัว
ขออนุญาตครับ
ตัวทุกบาท ประมาณ
ยีนหรือลายทหารค่ะ
ทั้งสองอย่างยิ้ม
ลายทหารต้องไปเปลี่ยนไว้
ได้ปะ ได้
ครับบ่
ได้ครับได้ครับบอกครับ
อันนี้สองร้อย สองร้อยห้าเก้าอัน ทหาร
ลองลองเลยครับ
ตัวนั้นสองร้อยห้าเก้าตัวนี้ สองร้อยแปดสิบเจ็ดบาท แกะได้ไหมคะ วันนี้สองร้อยห้าเก้า
ได้ครับ
เอาบ่ค่ะสอง
เอาครับ ว่างว่าง
ไปหาเจเลยนะคะ ขายเดียว
ขอบคุณครับ มาแวะกันได้ที่ร้านนี้ครับอยู่ย่าง ศรีสุราษฎร์ครับ นี่ สวัสดีครับ
มีอะไรบ้างมีแต่อันอันนี้ไม่ใช่เนี่ยเนาะ
บ่แมนครับ
อ๋อนี่ ไม่ใช่ ห้าร้อยสิบแปดบาท ห้าร้อยถ้วนก็ได้
รถยนต์ ขอบคุณครับ
เป็นค่ะ
มาซื้อกันได้ครับที่อำเภอยางสุราษฎร์มหาสารคามด้วย นี่นะครับ ครับผมพี่สมหน้าบ่หล่อครับก็ก็เล่าใจด้วย นี่ ขอบคุณหลายเด้อ เมื่อติดตามตามสองสิบคนครับ ก็เลย เมื่อนี้เดี๋ยวขั้นตอนเดียวที่ที่จ่ายค่าไฟครับ ก็ คงไม่มีใช้ไปดูมาครับขอขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณหลายครับ
ไม่จ่ายที่ไหน การไฟฟ้าสาขาพยัคฆ์
การไฟฟ้า แล้วเราใช้ที่ไหน
อืม
อ่ะ
อาเชือก
อืม
ไปอยากไปนู้นไกล
จองที่ร้านนี่ครับ เที่ยว ถ้าแบงที่ช่วยดูน้อยกันแหละ ว่าเป็นบาง ให้กำลังใจกันด้วยครับ คนที่ทำงานทุกการอยู่ สู้ๆกันไปเด้อผมก็ยังสู้ต่อไป นี่ ไปอ๋อท่านอานนท์เองครับ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวที่ปิดไลฟ์ด้วยครับ ครับครับเดี๋ยวภารกิจไปจ่ายค่าไฟนะครับ ก็พบกันใหม่ด้วยครับมีโอกาสที่ถ่ายอะไรที่ดีมาครับ ท่านโชคดีสุขทุกคนครับสวัสดีครับ